รู้ชัด cut loss มันมี trick นะครับ เราจะพัฒนาจาก junior ให้เขาแข็งแกร่งทำงานคอนเทนต์นำแบรนด์เราได้ยังไง ต้องค่อยๆเติบโต ดันเขาออกมาจาก safe zone แต่อย่าดันเขาไปจนสุด fear zone ระหว่าง safe zone กับ fear zone จะมี develop zone ก็คือเป็นโซนที่เหมาะมากในการพัฒนาทีมคอนเทนต์ของคุณอ่ะก็ยังเป็นเด็กอยู่ เมื่อคุณมีลูกน้อง junior คุณค่อยๆ ให้งานเขาอย่าให้งานรับผิดชอบถึงขั้น fear zone แต่อย่าให้งานซ้ำๆซากๆที่เขาทำงานได้อยู่แล้ว ให้น้องทำคอนเทนต์ลอง challenge เขาปรับนิดนึงทีละนิดถ้ามันดี อาจจะกล่าวชม junior ก็จะค่อยๆมั่นใจ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รับผิดชอบโยนแคมเปญให้เขาไปทำเลย ยอดขายตกไปแก้ปัญหาภาพลักษณ์ไม่ดีไปแก้ปัญหาไม่เหมาะกับ junior มันอยู่ในขั้น fear zone เขาก็จะเป็นกระสอบทรายให้คุณตำหนิ หรือเขาก็อาจจะลาออกต้องค่อยๆ ดึงเขาออกมาจาก safe zone ของเขาออกมาสู่โซน develop อย่าให้เขาไปถึง fear zone เป็นหน้าที่ของเจ้าของนะครับที่คุณจะต้องรู้ว่าเขาจะต้องเดินไปทางไหน แต่ถ้าคุณยังไม่รู้คอนเทนต์จะเป็นยังไง strategy ในการสื่อสารจะทำยังไง พบกันในคลาส FastTrack ครั้งที่ หก ทุกรุ่นนะครับ จะได้ไข่ทองคำกลับบ้านไปกับธุรกิจของเขา ได้ทิศทางในการทำคอนเทนต์ ได้วิธีการที่จะให้น้องๆ junior สามารถทำคอนเทนต์ได้เหมือน senior ด้วย เอ ไอ ที่สำคัญคือเจ้าของอาจจะรู้ว่านาวาแห่งธุรกิจของคุณถือหางเสือไปทิศทางไหนที่มันแตกต่างจากคู่แข่งที่ทำให้แบรนด์เล็กๆ ยืนอยู่ได้จริงๆ สนใจเจอกันในคลาส FastTrack ครั้งที่ หก นี้นะครับ แต่ถ้าคุณรู้แล้วยินดีด้วยครับ คุณก็เอาเรื่องของการ Safe zone Develop zone และ Fear zone เนี่ยไปให้ทีมคุณได้เลยครับ
สนใจความรู้ดีๆ หรือคอร์สเรียน ทักมาที่ Inbox ได้เลยค่ะ